ผู้สูงอายุนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับไม่ว่าจะทางด้านของร่างกาย แล้วก็ทางด้านของจิตใจ แล้วก็ทางด้านสังคม สิ่งแวดล้อมต่าง ๆ นะครับฉะนั้นการดูแลผู้สูงอายุนั้นก็เลยมีความซับซ้อนนะครับมีประเด็นที่จะต้องพิจารณามากกว่าปกติ ฉะนั้นผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้เราก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นเรื่อยๆ สัดส่วนที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราผ่านช่วงที่เป็นเขาเรียกว่า Aged Society สังคมผู้สูงอายุมาแล้วนะครับ ในปี 2548 ก็คือว่าเกิน 10% ที่ประชากรไทยนั้นมีอายุเกิน 60 ปีนะครับ แล้วก็ในอีกปี 2 ปีข้างหน้านะครับ ก็จะเกิน 20% ก็จะเป็น Complete Aged Society นะครับ แล้วก็เมื่อเกิน 28% นะครับ ก็จะเรียกว่า Super Aged Society ซึ่งก็น่าจะภายในอีกประมาณ 10 กว่าปีข้างหน้านี้นะครับ อันนี้ผู้สูงอายุก็จะมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง อันนึงในด้านของสังคมครอบครัวเนี่ยในปัจจุบันนี้ภาวะเจริญพันธุ์ลดลง พอภาวะเจริญพันธุ์ลดลงเนี่ยก็ทำให้สมาชิกในบ้านเนี่ยก็ลดลง ผู้ดูแลต่างๆ ที่จะเป็นกำลังสำคัญที่จะดูแลผู้สูงอายุในอนาคตเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญ เพราะว่าในอดีตนั้นเวลาเราซักประวัติ หรือเราได้ข้อมูลต่างๆ นั้น เรามักจะต้องซักประวัติจากญาตินะครับ ในกรณีที่ผู้สูงอายุนั้นหลงลืมหรือให้ประวัติข้อมูลของตัวเองไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับผู้สูงอายุก็ยังมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงอื่น ๆ อีกด้วยนะครับ อันนึงก็คือในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะมีการเขาเรียกว่าเป็นสึนามิของผู้สูงอายุที่กำลังจะทยอยเข้าสู่ช่วงของอายุ 60 ปี ปีหนึ่งจำนวนมากมายนะครับก็เลยจะทำให้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้นอย่างทวีคูณฉะนั้นโรคประจำตัวที่เกิดขึ้นโรคเรื้อรังต่างๆ ที่พบในผู้สูงอายุก็จะพบมากขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นในประเทศต่างๆเนี่ยที่มีสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเร็วนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ไม่ได้เป็น developed country นะครับ เป็นกลุ่มที่เป็น less developed country นะครับ ก็จะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุที่มากขึ้นเร็วกว่ากลุ่มที่เป็น developed country ก็จะทำให้โรคเรื้อรังต่างๆ อย่างเช่นภาวะสมองเสื่อมหรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นมากขึ้นนะครับในผู้สูงอายุในกลุ่มประเทศเหล่านี้ อย่างเช่นในประเทศจีนในประเทศอินเดีย หรือในประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งมีสัดส่วนของประชากรสูงมากนะครับก็จะทำให้มีโรคต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้น การที่ประชากรอายุยืนยาวขึ้นนะครับไม่ได้แปลว่าจะอายุยืนยาวไปตลอดช่วงชีวิตนะครับจะมีช่วงใน life expectancy ของคนเราเนี่ยจะมีช่วงที่เป็น healthy life expectancy ก็คือเป็นช่วงที่ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับแต่ช่วงปีหลังๆของชีวิตนะครับจะเป็นช่วงที่อาจจะเริ่มมีการพึ่งพาหรือมีการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่ง healthy life expectancy นั้นก็จะมีโดยทั่วไปเขาก็จะดูเป็นลักษณะของ disability free life expectancy นะครับก็คือว่าเป็นช่วงอายุขัยที่ยังปลอดจากภาวะทุพพลภาพนะครับแต่บางครั้งนั้นก็จะมีการดูเป็นลักษณะของในโดเมนอื่นๆเช่นเป็น cognitive impairment free life expectancy ก็คือ life expectancy ที่ฟรีจากการที่สมองเสื่อมนะครับยังไม่เกิดสมองเสื่อมหรือเป็น physical illness free life expectancy ก็คือว่าฟรีจากการที่เกิดอาการเจ็บป่วยทางกายนะครับซึ่งจริงๆมีหลายด้านนะครับทางด้านจิตใจก็มีทางด้านของการดูแลสุขภาพของตัวเองก็มีนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ Healthy Life Expectancy นั้นจะเป็นเป้าหมายหลักของการดูแลของความต้องการของเรามากกว่านะครับเพราะว่าเราอยากจะให้ผู้สูงอายุนั้นไม่ใช่แค่อายุยืนอย่างเดียวแต่เป็นช่วงที่อายุยืนอย่างที่มีช่วง Healthy Life Expectancy ที่ยาวที่สุดด้วยนะครับแล้วก็ช่วงที่เป็นช่วงท้ายจริงๆนั้นให้สั้นที่สุดนะครับนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า จากการที่ประชากรพอมีสัดส่วนของผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาหลายๆด้าน ด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการขาดแคลนแรงงานขาดแคลนคนนะครับแบ่งออกเป็นหนึ่งก็คือของผู้ดูแลเองนะครับผู้ดูแลที่บ้านที่เมื่อกี้ได้กล่าวแล้วนะครับว่าจากการที่บางทีในครอบครัวนั้นมีลูกน้อยลงนะครับแต่ละครอบครัวโดยเฉพาะในสังคมเมืองนะครับลูกก็มักจะต้องไปทำงานคราวนี้ก็ทำให้ผู้ดูแลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นั้นก็มักจะต้องอยู่ที่บ้านนะครับหาผู้ดูแลที่เป็นลักษณะของการจ้างมาบางทีก็หาไม่ได้ง่ายๆนะครับเขาก็จะมีการแก้ไขหลายๆอย่างนะครับขาดแคลนแรงงานในภาคอีกภาคหนึ่งก็คือเป็นขาดแคลนแรงงานที่มาทำงานให้กับสังคมนะครับเพราะว่าพอถึงอายุ 60 นั้นก็ต้องมักจะเกษียณนะครับซึ่งหลายๆหน่วยงานก็อาจจะมีใช้หลายๆวิธีเช่นมีการยืดอายุเกษียณของคนทำงานหรือว่ารับพนักงานที่อายุเกิน 60 ปีเข้ามาทำงานนะครับอาจจะได้โดยที่เขาอาจจะได้บริษัทอาจจะได้ benefit บางอย่างในการลดหย่อนภาษีด้วยนะครับนอกจากนั้นก็มีการที่จะ นำแรงงานของต่างชาติของต่างๆที่เข้ามาช่วยงานนะครับในงานบางอย่างที่สามารถที่จะทำได้นะครับ แต่อันนึงที่เป็นการขาดแคลนแรงงานหนึ่งที่สำคัญก็คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเฉพาะทางมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งขาดแคลนมากขึ้นตัวอย่างเช่นแพทย์เฉพาะทางที่ดูแลคนไข้ที่มีภาวะสมองเสื่อมนะครับซึ่งโดยปกติก็จะดูแลได้โดยแพทย์ระบบประสาทแพทย์ทางด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุแล้วก็แพทย์ทางด้านจิต จิตแพทย์นะครับฉะนั้นก็ทั่วประเทศนั้นก็จะมีแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางต่างๆเหล่านี้มีจำนวนค่อนข้างจะจำกัดในขณะที่สัดส่วนของคนไข้ที่มีโรคเจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้มีมากขึ้นมากนะครับฉะนั้นก็เป็นความท้าทายอันหนึ่งของการที่จะต้องพยายามสนับสนุนให้แพทย์ที่จบทั่วไปนะครับยังไม่ได้เรียนเป็นแพทย์เฉพาะทางหรือว่าอาจจะเป็นแพทย์ที่ดูแลอาจจะเฉพาะทางแต่เฉพาะทางที่แบบโดยรวมๆนะครับสามารถที่จะดูแล บางโรคได้บางภาวะได้ซึ่งอนาคตอย่างเช่นการดูแลบางโรคที่ตอนในปัจจุบันนี้เราคิดว่ามันยากหรือซับซ้อนเป็นเพราะว่ายังไม่คุ้นเคยกับศาสตร์ของเวชศาสตร์ผู้สูงอายุแต่เมื่อผ่านไปนานๆนะครับการดูแลผู้สูงอายุในบางโรคที่เรารู้สึกว่ายากในตอนนี้อาจจะคล้ายๆกับการดูแลโรคเบาหวานโรคความดันที่ในปัจจุบันนี้แพทย์ทั่วไปก็สามารถที่จะตรวจได้ใช่ไหมครับ คนไข้สูงอายุนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับสุขภาพหลายๆอย่างที่มีผลกระทบก็คือเรื่องของ health promotion prevention นะครับก็คือการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีว่าในปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุมีแนวโน้มของการที่ไปตรวจเช็คสุขภาพหรือให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคที่มากกว่าผู้สูงอายุในอดีตนะครับ จากการเป็นสูงอายุปัญหาสุขภาพอีกอันหนึ่งก็คือภาวะฉุกเฉินที่มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะครับพบว่าผู้สูงอายุนั้นถ้ามีการใช้ระบบของการแพทย์ฉุกเฉินนะครับหรือไปโรงพยาบาลด้วยภาวะฉุกเฉินนั้นมีโอกาสที่จะต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินนานนะครับต้องตรวจเพิ่มเติมต่างๆค่อนข้างมากนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องแอดมิดหรือว่านอนใน ICU เนี่ยสูงกว่าปกติมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่มากกว่าปกติเทียบกับคนที่อายุน้อยกว่านะครับปัญหาสุขภาพอีกอันหนึ่งที่ตามมาในผู้สูงอายุก็คือว่าภาวะโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคทางด้านของ cardiovascular disease นะครับความดันเบาหวานหัวใจอะไรต่างๆนะครับหรือโรคไขมันสูง ทางด้าน neuropsychiatric นะครับไม่ว่าจะเป็นโรค ทางด้านของระบบประสาทเช่น stroke Parkinson disease หรือสมองเสื่อมซึมเศร้านะครับต่างๆเกิดขึ้นโรคทางด้านข้อและกล้ามเนื้อนะครับ ปวดข้อข้อเข่าเสื่อมหรือว่ากระดูกหลังเสื่อมนะครับหรือมีเรื่องของเกาต์เรื่องอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับโรคของระบบโภชนาการอันนี้ก็ผู้สูงอายุนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องทุพโภชนาการไม่ว่าน้ำหนักตัวจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไปก็พบได้บ่อยนะครับโรคที่เกี่ยวกับการมองเห็นการได้ยินแล้วก็ปัญหาในช่องปากอันนี้ก็จะเป็นภาวะที่พบได้บ่อยเหมือนกันในผู้สูงอายุนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของโรคที่พบในผู้สูงอายุ อีกอันหนึ่งก็คือผู้สูงอายุก็จะมีกลุ่มอาการสูงอายุที่เกิดขึ้นหรือ Geriatric Syndrome นะครับ Geriatric Syndrome นั้นก็จะนำมาด้วยตัว I นำหน้านะครับ I แรกก็คือ Intellectual Impairment นะครับก็คือคนไข้ก็จะมีปัญหาเรื่องของ 3D นะครับ คือ dementia delirium แล้วก็ depression นะครับ I ตัวที่ 2 ก็คือ instability and falls นะครับ ก็คือเดินไม่มั่นคงและหกล้ม I ตัวที่ 3 ก็คือ immobility หรือติดเตียงนะครับ อาจจะช่วยเหลือตัวเองในการที่จะลุก หรือว่าเดินเดินไปไหนมาไหนไม่สะดวกนะครับ I ตัวที่ 4 ก็คือ incontinence นะครับ ก็คือการกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้นะครับ I ตัวที่ 5 ก็คือ inanition ก็คือเป็นภาวะที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับโภชนาการที่เกิดขึ้น I ตัวที่ 6 ก็คือ iatrogenesis นะครับ ก็คือเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการ ดูแลรักษาหรือการโรคที่เกิดจากปฏิบัติการทางการแพทย์นะครับ ซึ่งที่พบบ่อยที่สุดนั้นก็คือจากการใช้ยานั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี geriatric syndrome อื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้เป็นตัว I นะครับ เช่น frailty หรือ sarcopenia frailty ก็คือเปราะบาง sarcopenia ก็คือมวลกล้ามเนื้อน้อย หรือบางอาการนั้นก็พบได้บ่อยในผู้สูงอายุเป็นกลุ่มถือว่าเป็นซินโดรมเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น dizziness มึนศีรษะ หรือว่าปัญหาเรื่อง dysphagia หรือ swallowing problems นะครับ ก็เป็นอาการหนึ่งที่ของนับเป็น geriatric syndrome เพราะโดยปกติแล้ว geriatric syndrome เราจะนับในกรณีที่ว่าผู้สูงอายุนั้นมีปัญหาที่เป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ และเกิดได้จากหลาย ๆ สาเหตุนะครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น geriatric syndrome นะครับ บางสาเหตุเช่นหกล้มเนี่ยบางคนเกิดจากสายตามองไม่ค่อยเห็น บางคนเกิดจากข้อ บางคนเกิดจากโรคของเป็นพาร์กินสันอย่างเงี้ยครับฉะนั้นอาการหนึ่งอาการของคนไข้สูงอายุที่เป็น geriatric syndrome นั้นอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ผู้สูงอายุก็จะมีลักษณะบางอย่างนะครับที่เป็นลักษณะเฉพาะของผู้สูงอายุ เราใช้ตัวย่อว่า RAMPS นะครับ RAMPS R นี่ย่อมาจาก Reduced Body Reserve ก็คือว่ามีการกำลังสำรองของอวัยวะต่างๆของร่างกายที่ลดลง อย่างเช่นเลือดไปเลี้ยงที่ไตลดลงนะครับ ก็ทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีความเสี่ยงของการเกิดไตวายได้ง่าย อย่างเช่นไปทานยากลุ่ม NSAID ยาแก้ปวดแก้ยอกต่างๆ คนไข้ก็อาจจะเกิดไตวายได้ง่ายกว่าปกตินะครับ อันที่ 2 ก็คือ A ก็คือ atypical presentation นะครับ ก็คือผู้สูงอายุก็จะมีอาการที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับ อย่างเช่น คนไข้ที่มีอาการ ผู้สูงอายุที่มีการถดถอยลงของความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน หรือว่าหกล้มกั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือสับสน อาจจะเป็นอาการของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะครับ แทนที่ว่าการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะถ้าคนทั่วไปจะมาด้วยเรื่องไข้ปัสสาวะแสบขัดขุ่นหรือว่ามีปวดหลัง แต่ในผู้สูงอายุนั้นอาจจะมาด้วยเรื่องซึมปัสสาวะราดกินข้าวไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาการที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับ M ก็คือว่ามีโรคประจำตัวที่มากนะครับ คือย่อมาจาก multiple pathology ในผู้สูงอายุนั้นก็จะมีโรคหลายระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบประสาท ระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ระบบข้อและกล้ามเนื้อ แล้วก็ระบบอื่นๆ ก็จะทำให้เวลาพิจารณาเรื่องของการรักษานั้น ก็ต้องพิจารณาโรคทุกระบบร่วมกันนะครับ อย่าพิจารณาทีละระบบหรือทีละอวัยวะนะครับ เพราะว่าการดูแลรักษานั้นจะมีผลซึ่งกันและกันนะครับจากการที่ผู้สูงอายุนั้นมีโรคประจำตัวเยอะนะครับ ก็จะตามมาด้วยตัว P P ก็คือ polypharmacy ก็คือจะมีการใช้ยาที่มากกว่าคนทั่วไป นะครับฉะนั้นการที่ใช้ยามากก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีโอกาสที่จะเกิดยาที่ตีกันนะครับหรือว่ามีปัญหาของการใช้ยาลืมทานยาทานยาผิดพลาดค่อนข้างที่จะสูงนะครับในผู้สูงอายุหรือเกิดผลข้างเคียงจากยาได้มากนะครับส่วนตัวสุดท้ายคือ S S คือย่อมาจาก Social Adversity นะครับคือผู้สูงอายุนั้นจะมีปัจจัยทางด้านสังคมที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสุขภาพของผู้สูงอายุค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะผู้ดูแลอย่างที่ได้เรียนแจ้งแล้วนะครับว่าเมื่อผู้ดูแลในอนาคตที่อยู่ที่บ้านเนี่ยลดลงก็จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมีความยากลำบากนะครับในการที่จะดูแลตัวเองหรือในการที่จะทานยาได้ถูกต้องหรือมาพบแพทย์ได้ตามนัดต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของแลมซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของผู้สูงอายุ เราเห็นได้ว่าผู้สูงอายุพอมีแลมส์นะครับมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับมีลักษณะเฉพาะของผู้สูงอายุทำให้เวลาเราจะพิจารณาเรื่องของการประเมินต่างๆในผู้สูงอายุนะครับรวมถึงเรื่องของการวางแผนในการดูแลรักษานั้นถึงมีการใช้เทคนิคหรือวิธีที่แตกต่างกันและมีเป้าหมายในการควบคุมที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวอย่างเช่นการควบคุมโรคเบาหวานนะครับน้ำตาลการควบคุมในผู้ใหญ่ทั่วไปนะครับเราอาจจะใช้ว่าน้ำตาลสะสมฮีโมโกลบิน A1C ไม่เกิน 6.5 หรือ 7 นะครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีความเปราะบางมีภาวะสมองเสื่อมหรือช่วยเหลือตัวเองกิจวัตรประจำวันตัวเองได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเราอาจจะต้องหย่อนเกณฑ์ของการควบคุมฮีโมโกลบิน A1C ลงมาจาก 7 เป็น 8 หรือ 8.5 นะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคร่วมต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างอันนึงนะครับว่าจากการที่ผู้สูงอายุนั้นมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงทำให้การพิจารณาของการดูแลรักษานั้นก็จะเปลี่ยนแปลงตามไป อีกอันนึงก็คือในผู้สูงอายุนั้นก็จะต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยกระทันหันหรือ acute illness นะครับเพราะว่าโดยธรรมชาติของผู้สูงอายุนั้นจะมีการค่อยๆถดถอยลงไปตามเวลานะครับ ทีละเล็กทีละน้อยแต่เมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันเช่นหกล้มกระดูกหักหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดที่ต้องเข้ามานอนในโรงพยาบาลเนี่ยความสามารถของผู้สูงอายุก็จะถดถอยลงบางครั้งก็อาจจะมีอาการสับสนหรือไม่สามารถจะลุกกลับมาเดินได้ตามปกติก็จะมีการถดถอยลงฉะนั้นการป้องกันที่สำคัญอันนึงของผู้สูงอายุก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าการที่นอนโรงพยาบาลนั้นผู้สูงอายุก็จะอาจจะได้รับผลกระทบจากการนอนโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะติดเตียงมากขึ้นมีโอกาสที่จะเกิดการส่งตรวจเลือดตรวจต่างๆมากขึ้นหรือต้องให้สารน้ำในร่างกายนะครับมีโอกาสที่จะเกิดเกลือแร่ผิดปกติอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นผลกระทบของการที่จะต้องนอนในโรงพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุนะครับก็คงต้องเริ่มตั้งแต่ช่วง pre-aging ก็คือก่อนที่จะเข้าสู่วัยสูงอายุจริงๆ เช่นอาจจะเริ่มวัยกลางคนขึ้นไปเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญแล้วนะครับเพราะว่าเราจะต้องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคตั้งแต่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็พอช่วงถึงเริ่ม aging แต่ยัง healthy นะครับเช่น 60 กว่าละแต่ยังสุขภาพดีก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับแล้วก็ค้นหาโรคที่อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในผู้สูงอายุนะครับช่วงที่เป็น healthy aging ก็คืออาจจะเริ่มมีการคัดกรองโรคค้นหาโรคต่างๆที่อาจจะซ่อนอยู่แต่พอเริ่มมีคนไข้เริ่ม พ้นระยะของ healthy aging เริ่มมีอาการเจ็บป่วยการดูแลผู้สูงอายุก็ต้องดูแลตั้งแต่ช่วง acute นะครับในการที่มาโรงพยาบาลต้องเข้านอนในโรงพยาบาลต่างๆจนถึงการวางแผนในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับเมื่อกำลังจะออกจากโรงพยาบาลก็ต้องมีการทำ planning ในการที่จะ discharge ผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนะครับแล้วก็มีการคิดวางแผนในระยะที่เป็น intermediate care เป็นระยะเปลี่ยนถ่ายนะครับหรือระยะกึ่งกลางที่อยู่ระหว่าง acute กับ chronic หรือ long term care นะครับฉะนั้นช่วง intermediate care นั้นยังเป็นช่วงที่ few weeks หลังจาก acute illness คนไข้ก็อาจจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราละเลยในช่วง intermediate care ไปคนไข้ก็อาจจะเป็นการถดถอยแบบถาวรเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นพอผ่านช่วง intermediate care ก็จะเป็นช่วงของ long term care นะครับไม่ว่าจะเป็น long term care ที่อยู่ที่บ้านหรือ long term care ที่อยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นระบบของการดูแลต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ช่วง pre-aging healthy aging illness ที่เป็น acute intermediate แล้วก็ long term care จนถึงระยะท้ายของผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นช่วง palliative care หรือ end of life care นะครับก็คือเป็นการดูแลผู้สูงอายุช่วงระยะท้ายของชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลวิธีหนึ่งเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้น สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดตลอดช่วงอายุขัยของผู้สูงอายุนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของหลักในการดูแลผู้สูงอายุหรือ Principle of Geriatric Medicine ครับ